ชนิดของเปลวไฟเชื่อมแก๊สมีความสำคัญต่อการใช้งานเป็นอย่างมาก เพราะชิ้นงานแต่ละชนิดมีอุณหภูมิจุดหลอมเหลวที่ไม่เท่ากัน ดังนั้นเราจึงควรเลือกใช้ชนิดของเปลวไฟให้ถูกต้องตามชิ้นงาน ชนิดของเปลวไฟเชื่อมแก๊สมีทั้งหมด สาม แบบดังต่อไปนี้
อีก อีกนิด พอ
เปลวไฟรูปแบบที่ หนึ่ง Carburizing Flame อัตราส่วนแก๊สต่อออกซิเจน สอง ต่อ หนึ่ง หัวทิปที่แนะนำ เอ็ม หก ใช้กับงานเชื่อมตะกั่ว หรือชิ้นงานที่มีจุดหลอมเหลวต่ำ เหมาะกับลวดเชื่อมตามวัสดุของชิ้นงาน เปลวไฟที่ สอง Neutral Flame อัตราส่วนแก๊สต่อออกซิเจนเป็น หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หัวทิปที่แนะนำ เอ็ม หก เหมาะกับงานเชื่อมอลูมิเนียม ลวดเชื่อมที่แนะนำ ลวดเชื่อมอลูมิเนียม เปลวไฟ Oxidizing Flame อัตราส่วนแก๊สต่อออกซิเจนเป็น หนึ่ง ต่อ สอง เปลวไฟกลาง หรือ หนึ่ง ต่อ สาม เปลวไฟแรง หัวทิปที่แนะนำ เอ็ม แปด เปลวไฟกลางเหมาะกับงานเชื่อมทองเหลือง ทองแดง ลวดเชื่อมที่แนะนำ ใช้ลวดเชื่อมเงิน เปลวไฟแรงเหมาะกับงานเชื่อมโลหะต่างๆ หรือโลหะที่มีจุดหลอมเหลวสูง ใช้ลวดเชื่อมทองเหลือง อุปกรณ์ในการเชื่อมแก๊สต้องมีถุงมือ ลวดเชื่อม และด้ามเชื่อมพร้อมติดตั้งหัวทิป ถังออกซิเจนจะประกอบไปด้วย regulator และอุปกรณ์ป้องกันไฟย้อนกลับ ถังแก๊สจะต้องประกอบไปด้วย regulator และอุปกรณ์ป้องกันไฟย้อนกลับ Standard Torch หรือด้ามเชื่อม จะมีวาล์วปรับแก๊สและออกซิเจนในตัว เครื่องเชื่อมแก๊ส Gas Server อุปกรณ์ในการเชื่อมแก๊ส วิธีการใช้งาน Gas Server ให้เปิดสวิตช์จากนั้นหยิบด้ามเชื่อมไปที่ Spark Ignition พร้อมกับเปิดวาล์วแก๊สเพื่อให้ไฟติด การปรับเปลวไฟ หลังจากจุดไฟแล้ว สามารถปรับปริมาณแก๊สหรือออกซิเจนได้ที่ด้ามเชื่อม โดยให้เพิ่มปริมาณออกซิเจนก่อน จนมีเปลวไฟเป็น Neutral Flame จากนั้นจึงปรับเปลวไฟให้เหมาะสมตามชิ้นงานที่ต้องการเชื่อม การเชื่อมแก๊ส brazing วัสดุตัวอย่างที่ใช้เชื่อมเป็นทองเหลืองหรือทองแดง เพราะฉะนั้นให้ปรับเปลวไฟเป็น Oxidizing Flame แล้วใช้เปลวไฟให้ความร้อนกับชิ้นงาน การเติมลวดเชื่อม เมื่อชิ้นงานมีอุณหภูมิได้ที่ต้องการแล้ว ให้เราเติมลวดเชื่อมไปที่ชิ้นงาน เมื่อเติมลวดเชื่อมแล้ว การเชื่อมงานก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย